สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปพ่อแก่ฤาษีนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2516 นะครับ เป็นเนื้ออาปาก้านะครับ สำหรับท่านพญาพิชัยดาบหักนะครับ สมัยก่อนตอนเด็กๆพ่อแม่ตั้งให้ก็ท่านก็มีชื่อเล่นว่าจอยนะครับ แต่โตขึ้นมาพอท่านได้หนีออกจากบ้านนะครับ ท่านก็ได้ไปฝึก ชกมวยวิชานะครับ กับครูมวยนะครับ ท่านก็ได้ครูมวยก็เลยเปลี่ยนชื่อท่านใหม่ให้เป็น นายทองดีฟันขาวนะครับ ซึ่งนายทองดีฟันขาวก็มีความสามารถนะครับ ชกมวยนะครับ ฟันดาบเก่งมากนะครับ พอท่านได้เข้ารับราชการนะครับ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้รับนะครับ ได้รับราชการสมัยนั้นนะครับ เห็นมีความสามารถนะครับ เห็นมีความกตัญญูมีความดีความชอบนะครับ ตำแหน่งก็เลยเจริญ เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากหลวงพิชัยอาสานะครับ ไปเป็นเจ้าพญาสุรศรีนะครับ ดูแลคุ้มครองเมืองนะครับพิชัยนะครับ เมื่อครั้งพม่ายกทัพมาตีนะครับ เมืองพิชัยนะครับ ท่านพญาพิชัยดาบหักนะครับ ก็ได้ต่อสู้กันนะครับ จนดาบท่านหักไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ก็รักษาเมืองไว้ได้นะครับ ท่านจึงได้สมญานามว่า พระยาพิชัยดาบหักนะครับ ประวัติท่านคร่าวๆนะครับ เรามาดูเหรียญของท่านกันเลยครับ เป็นเหรียญกลมนะครับ เท่ากับเหรียญคุด1 บาทปี2517เรานะครับ มีหูเหรียญนะครับ ด้านหน้าเป็นรูป พระยาพิชัยดาบหักนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนพระยาพิชัยดาบหัก ท่านก็ยืนอยู่ตรงกลางนะครับ อักขระยันซ้ายขวานะครับ ดูก็เข้มขลังดีขมังเวทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ นำมาชี้แนะแนะนำไว้ศึกษากันนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีนะครับ สวยงามอีกเหรียญหนึ่งของท่านนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้ประวัติการจัดสร้างนะครับ คอมเมนต์แนะนำพูดคุยกันได้นะครับ พ.ศ. 2516 ก็ปีลึกนะครับ40 กว่าปีมาแล้วนะครับ ปีนี้ก็ 2564 นะครับ40 กว่าปีแล้วนะครับ สมัยก่อนพระเกจิอาจารย์ก็น่าจะร่วมปลุกเสกนะครับในความรู้สึกผมนะครับ ปี 2516 พระดีๆนะครับปฏิบัติดีๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ น่าจะร่วมในพิธีหรือเปล่านะครับ ท่านใดรู้นะครับชี้แนะพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เมื่อเรามีความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับมีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อเรานำไปบูชานะครับขึ้นตัวเป็นสิริมงคลนะครับผม สำหรับเหรียญ พระยาพิชัยดาบหักนะครับ ด้านหลังเป็นรูปพ่อแก่ฤาษีนะครับ ครับด้านหน้าเหรียญนะครับ ขนาดเหรียญ กำลังพอดีนะครับ ผู้หญิงผู้ชายห้อยบูชาได้นะครับ อักขระยันต์เต็มนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ เป็นรูปพ่อแก่ฤาษีนะครับ อักขระยันต์รอบเหรียญครับซ้ายขวานะครับด้านบนเต็มหมดเลยนะครับ สวยงามนะครับ นะครับพ.ศ. 2516 นะครับใต้หูเหรียญนะครับ ก็ปีลึกนะครับ2510 กว่านะครับ นะครับสวยงามครับ ซ้ายขวานะครับ พ่อแก่ฤาษีใส่ เม็ดประคำนะครับ อักขระซ้ายขวานะครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจกัน ทาง Facebook Page ร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็นำเหรียญนะครับพระยาพิชัยดาบหักนะครับด้านหลังเป็นพ่อแก่ฤาษีนะครับ ปี 2516 มาแนะนำ ชี้แนะไว้ศึกษากันนะครับ ท่านพญาพิชัยดาบหักนะครับ ท่านก็เก่งนะครับ ท่านก็เก่งก็ดีอยู่แล้วนะครับ ท่านก็เป็นทหารเอกนะครับ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ ทหารเอกราชองครักษ์นะครับ ในพระองค์สมัยนั้นนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ เป็นรูปพ่อแก่สวยงามนะครับอักขระยันต์เต็มนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับน่าจะมีพิธีนะครับ ในการปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ น่าจะมีพระเกจิอาจารย์นะครับ ร่วมยุคสมัยนั้นนะครับมาร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญเก่าเหรียญดีอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ พระยาพิชัยดาบหัก ด้านหลังเป็นพ่อแก่ฤาษีปี2516นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นบุญวาสนานะครับ ที่ได้เผยแผ่บารมีท่านนะครับ พระยาพิชัยดาบหักนะครับ ทหารเอกนะครับองครักษ์ ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ เพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับเช่าบูชาได้นะครับ ปีพศก็ลึกนะครับ สำหรับ เหรียญท่านก็ท่านพญาพิชัยดาบหักท่านก็ดีท่านก็เก่งอยู่แล้วนะครับ บูชาเป็นสิริมงคลนะครับผม ติดตัวติดรถติดบ้านนะครับเป็นมงคลยิ่งนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ ครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าพระยาพิชัยดาบหักของขอบเหรียญด้านข้างนะครับ เหรียญก็ดูดีสวยงามนะครับเข้มขลังดีนะครับขมังเวทนะครับในความรู้สึกผมนะครับ อักขระยันเต็มซ้ายขวานะครับ หน้าหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญดีนะครับพศเก่าพศลึกนะครับ น่าบูชาครับผม ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ